สวัสดีครับผมครับนี้ก็อยู่กับ โอ๋ดั้มซิ่งครับวันนี้ครับ ทำไมครับจานช่างใหญ่วันนี้ หรือวิจัยครับวันนี้ นะครับโอ้โหนี่ อันนี้ก็รั้วครับรั้วใช้อย่างเดียวครับ วันนี้เราก็ ชำแหละครับวันนี้ ตีหมดกัน เมื่อคืนนะครับวันนี้ก็ช่างช่วยครับช่างช่วยเป็นไงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยกมืออย่างเดียวเลยครับนี่เยี่ยมครับ โอ้โหเยี่ยมอย่างเดียวเลยนี่ก็เสร็จแล้วครับ นะคัน ที่สองครับผมไปดูกัน นี่ครับอันนี้ ช่างโดเราก็ครับทำ modify ไม่ได้นะช่าง
ไอ้
ด้ามอะไรอ่ะ
ตัวสกัดหมุดครับ
ตัวสกัดหมุดก็มานะครับนี่ ของใหม่ด้วยอุ้ย
ไม่ควันสดๆร้อนๆเลยครับ
สดๆร้อนๆไป ลองดูของใหม่ดีไหม นี่ก็ตีหมุดกันครับ โอ้โหด้ามคือยาว ตีหมุดครับ นี่แล้วก็ เฮ้ย อ๋อหมุดใหญ่หมุดใหญ่
ทำลูกอีกทำลูกอีกได้ไหม
ต้องเอา
ตัดเอาเนี่ย
เนี่ยตัดเอาเนี่ยใส่อ่ะ ครับวันนี้ก็มาตีหมุด เมื่อวานแล้วก็ตีคันนู้นครับ มาคันนี้ก็ ตามต่อคันนี้หรือตีหมุด ช่างใหญ่เอาเลยช่างใหญ่
ต้องให้หมอวินิจฉัยโรค
ก็อยู่ที่เดิมครับอูชายใหญ่ของเรา เอาโอ้โหตีสองคนเลยครับนี่ สองข้างนะครับอันนี้ครับ ใช้แรงมากครับ นี่หมุดใหญ่ด้วย ดูครับดู เหนียวครับเหนียว ถ้าตัวเล็กมันออกเร็วอันนี้มันตัวใหญ่ โอ้ เอาละครับ เสียวครับว่าแน่นไม่แน่นเนี่ย โอ้ย มันเน้นโอ้โห หมุดหรืออะไรเนี่ย โอ้โห หมุดตัวใหญ่มันตียาก
ขาดอย่างขาดละ เหนียว
ดามขอนี่เอาแบบกระดูกงอเลยครับเห็นไหมครับ หักไปแล้วครับพี่น้อง
ด้านโน้ตถ่ายคลิปเนี่ยตอนผมตีอ่ะ
ครับเดี๋ยวไปดูในช่อง YouTube ได้โอ๋ดั้มซิ่งครับผมนะครับ
<laughs>
นี่
เอาลงเลยนะ
ช่าง ดูอ่ะอันนี้ครับกระบี่อะไรนะกระบี่ไรเทียมทาน
มือสอง
กระบี่มือสองก็มานะครับ
ขายขาดทุน
ขายขาดทุนนะครับมือสอง ดูพี่น้องดูอ่ะ
ราคานี้ไม่เอาทุนนะ
20 ครั้งยังไม่ขาดนะครับเนี่ย
กี่ครั้งครับ
เพราะว่า
ประมาณ30 ครั้ง
เหนียว
ตีอีก10 ครั้ง
ตีข้างๆเสร็จตีข้างบนแล้วก็ตีข้างล่างนะครับนี่
อ๋อนั่นตีครั้ง
นะครับเอา ว่า โอ้ยมันสูงไปหรือเปล่า นะครับ โอ้โห ไม่ไปเลยครับโอ้โห
ไม่บิดนี่หว่าแต่มันไม่เข้า จับ เอาเนี่ยเปลี่ยน
โอ้โหทีเดียว เฮ้ย อันนี้ครับวัยรุ่นตีหมุดทีมงานเราอยู่นี่ครับ อ่ะดูอีกตัวนึงเอา หนึ่งที สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดทีนะครับปวดแขนนะครับผมนะครับ7 ที นะเหนียวครับเหนียว7 ที เนี่ยทีมงานเราก็มีแต่วัยรุ่นนะครับ สิทธิ์ที่เราก็ไปวุ่นวายกับ สายฟงสายไฟอยู่นู่นนะครับ ใครสนใจมาลองได้ครับนี่อยากมาลองออกกำลังกายอู่ชายใหญ่มีครับตีหมุดครับ
ฟิตร่างกายครับ
ฟิตร่างกายฟิตเนสนะครับนี่ครับ
ตีจนเลยกล้ามไม่มีแล้ว
ครับปีจนแขนเขินเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ใครจะหายครับพรุ่งนี้
สั่นนั่นไข่อะตอนนั้น
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายช่างครับผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปผมนะครับสวัสดีครับ